ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นเรื่องของคนมีคู่และก็ความรักของคนโสดค่ะ ก็จะอ่านตามความหมายของการโคจรของดวงดาวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้ไพ่ยิปซีประกอบในคำทำนายค่ะ ท่านที่เข้ามาชมก็ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ก้อยด้วยค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ ความรักของคนวันเสาร์นะคะ เดือนธันวาคม ดาวราหูนะคะ มาอยู่ครองเรือนปุตตะเนี่ยนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของถ้าหากเรามีความรัก หรือคนโสดที่กำลังมีที่จะมีความรักเนี่ยจะต้องค่อยๆคบหาดูใจกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ระวังอาจจะกลายเป็นเราไปทุ่มเทมาก หรือถ้าหากคนที่มีคู่เนี่ยก็จะต้องหนักแน่น หรือบางทีคู่ครองอาจจะมีปัญหา และเราจะต้องเป็นที่พึ่งที่ปรึกษานะคะ และก็จะเป็นความรักที่แบบประคับประคองหรือช่วยกัน และก็ให้อภัยกันค่ะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ในช่วงนี้คู่ครองของท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ ตัวของท่านเองเนี่ยก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลือ หรือให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ จะได้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นไปได้ค่ะ แต่ก็จะมีเรื่องของญาติพี่น้องของคู่ครองนะคะ อาจจะมาพึ่งพาอาศัยหรือสร้างความลำบากใจให้ ก็เลยทำให้ท่านกับคนรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาแล้วก็เป็นลักษณะของอารมณ์ก็ไม่สดชื่นแจ่มใสนะคะ หรือบางครั้งสภาพที่อยู่อาศัยหรือบริเวณรอบๆสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยก็ทำให้ สภาพจิตใจของ การใช้ชีวิตคู่ไม่มีความสุขค่ะ หากมีเวลานะคะก็ก็ลองพักผ่อน หาเวลาพักผ่อนนะคะ เดินทางเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนที่หลับที่นอนกันบ้างนะคะ จะได้สุขภาพจิตดีค่ะ โดยโดยภาพรวมก็คืออยู่ในช่วงของการช่วยเหลือกัน การ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ แต่สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดจะมีโอกาส พบเจอคนที่ถูกใจ ซึ่งเป็นลักษณะของผู้ใหญ่นะคะ ให้คำแนะนำให้เหมือนกับเป็นแม่สื่อแม่ชักให้นะคะ แต่ก็อันนี้ก็ต้อง ตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าบางทีตัวท่านเองเนี่ยอาจจะเวลาถ้าเจอใครเนี่ยเราก็จะรู้สึกปลื้ม รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ของเรา แต่อย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะคะ หากดูใจกันไปเรื่อยๆก็มีโอกาสนะคะ ที่จะเป็นคนรักกันค่ะ เพราะท่านจะเจอคนที่ดี เจอคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี และก็จะมาอุปถัมภ์มาช่วยเหลือเรื่องการเงินของท่านด้วยค่ะ ทีนี้เราจะมาเสี่ยงทายไพ่ยิปซีสำหรับความรักของคนเกิดวันเสาร์นะคะ เราจะมาดูกันค่ะ หยิบไพ่มาห้าใบสำหรับคนมีคู่ก่อนนะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ ตัวตนของท่านคือหนึ่งดาบนะคะ The Fool ของคู่ครองคนรักนะคะ ใบที่สามราชินีถือถ้วย ใบที่สี่ The Strength ค่ะ และใบที่ห้าพระฤาษีการครองคู่กันก็คงจะต้องใช้ความอดทนเป็นที่ตั้งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตัวท่านเองก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบเยอะนะคะ หรืออาจจะกำลังขยับขยายทำงานใหม่ๆ อาจจะเหนื่อยกับงานนะคะ ก็เลยทำให้อารมณ์อาจจะหงุดหงิดนะคะ ในขณะที่ The Fool นี่คนรักอาจจะมีปัญหาด้วยในด้านของหน้าที่การงานอีก หรือบางครั้งเนี่ยจะเป็นลักษณะของการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ หรือบางทีจะเป็นเรื่องของอารมณ์ อาจจะมีโลกส่วนตัวหรือมีมีมีบางอย่างที่ไม่อยากจะบอกเรา ก็ทำให้ตัวท่านหงุดหงิดว่า คนรักเนี่ยมีอะไรปิดบังหรือเปล่านะคะ ทีนี้ใบที่สามเนี่ยราชาราชินีถือถ้วยค่ะ ราชินีถือถ้วยนี่ก็จะเป็นลักษณะของอารมณ์เป็นใหญ่ทั้งคู่นะคะ แต่โดยภาพรวมนะคะ ตัวท่านเองก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีนะคะ แต่มันเกี่ยวกับอารมณ์นะคะ The Strength เนี่ยคือปัญหาในครอบครัว การพูดจากันบางทีเราก็พูดเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ หรืออันนึง คนรอบข้างนะคะ พี่น้องก็มาสร้างความวุ่นวายให้กับให้กับตัวของท่านและก็ครอบครัวด้วยนะคะ หรือแม้แต่สถานการณ์โดยภาพรวมสิ่งแวดล้อมมีแต่เรื่องวุ่นวาย ก็ทำให้ตัวของชาว คนเกิด วันเสาร์นะคะ ไม่ค่อยมีความสุขกับกับการใช้ชีวิตคู่เท่าไหร่นะคะ มีเกณฑ์นะคะที่อยากจะโยกย้ายหรือไปหาบรรยากาศดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของคนมีคู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องของการถูกเก็บกดกดดันภายในสภาพจิตใจทั้งตัวท่านและก็คู่ครองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเอาใจใส่กันนะคะ แต่โดยภาพรวมนะคะ The Hermit ก็คือ หมั่นเดินทางไปแสวงบุญหรือเอ่อ เหมือนการใช้ความเมตตา การใช้การให้อภัยเวลาเราพูดจาอะไรกันที่ไม่ดีก็ อภัยให้กันนะคะ ก็ทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขค่ะ นี้เราจะมาดูเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสดหยิบมาห้าใบนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการดูดวงนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หยิบมาห้าใบแล้วนะคะ ใบแรกราชาถือถ้วยอันนี้ตัวท่านนะคะ ราชินีถือดาบ คนที่เรากำลังจะ มีโอกาสที่จะพบเจอนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ Judgment และก็ สิบถ้วยค่ะ อันนี้ก็จริงๆแล้วคนโสดเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม หรือมีเกณฑ์ที่จะเจอผู้คนมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวท่านเองก็จะต้องตั้งสติดีๆ เพราะว่าบางทีการเข้ามาคุยกับเรา หรือมีคนแปลกหน้าเข้ามา เป็นเพื่อนเราเนี่ยบางทีก็อาจจะมาเพราะผลประโยชน์ก็ได้ เพราะว่าเห็นท่านเป็นคนดีหรือชอบช่วยเหลือคน อันนี้ก็จะต้องระวัง มีโอกาสที่จะเจอคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี มีตำแหน่งที่ดี แต่ว่าค่อนข้างจะ มีอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายนะคะ แต่ถ้าหากลอง ลองคบคบกันไปนะคะ เพราะว่าบางทีจะเป็นเรื่องของตัวท่านเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็อยู่ในสถานะโสด ก็ยังรู้สึกอยากจะเจอคนที่ใช่ อยากจะเจอคนที่อบอุ่นนะคะ ก็ลองคบกันไปนะคะ แล้วก็ปรับตัวกันนะคะ ท่านอาจจะเป็นคนใจเย็น แต่ก็อาจจะเป็นคนปรับตัวได้ง่าย แต่อาจจะไปเจอคนที่ใจร้อน แต่นี่ไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ยเป็นเรื่องของการค่อยๆดูดูใจกันไปนะคะ ลองศึกษานิสัยกันไปนะคะ Judgment ใบที่สี่เนี่ย หากท่านรู้สึกว่ามีบางอย่างที่บกพร่องด้วยการมีบางอย่างที่เราต้องแก้ไขและปรับตัวกันได้จริงๆ โอกาสนะคะ ที่ท่านกับคนที่รู้จะคนที่เข้ามาเนี่ยจะพัฒนาเป็นแฟนกันค่อนข้างที่จะมีนะคะ ไพ่สิบถ้วยนี่ก็จะบอกว่า ถ้าหากปรับตัวเข้ากันนะคะ แล้วก็ บางอย่างเนี่ยเราอาจจะเคยอกหักมาหรือคนคนนั้นอาจจะอกหักมา ก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยกันเนี่ยนะคะ หรือทัศนคติตรงกัน โอกาสจะสร้างครอบครัว หรือได้เจอ เพื่อนรู้ใจ ได้เจอคนรู้ใจจนกลายเป็นความรักก็ได้นะคะ เอาละค่ะ อาจารย์ก้อยก็ดูแบบกว้างๆนะคะ คลิปนี้สำหรับความรักของคนเกิดวันเสาร์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ